ประหยัดไปเป็นล้านเครื่องเกียร์โคตรเทพนี่เลยนะครับ เจ้า Kia Grand Carnival 2.2 EX และคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ปี 2017 นะครับ ได้ประตูไฟฟ้า 3 บาน ซ้ายขวาและด้านหลังนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติออโต้เซ็นเซอร์หน้าหลังครบถ้วนเลยนะครับ และยังได้ล้อแม็กยางนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ ปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นปี 2022 เลยนะครับ ออปชั่นนะครับต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับ และยังได้สีดำนะครับ เป็นอีกหนึ่งสีที่ยอดฮิตมากๆนะครับ ประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งซ้ายขวาและด้านหลังเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับพรีเมียมนะครับ 11 ที่นั่งเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหน้าด้านหลัง มีกล้องมองหลังมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ และยังได้ป้ายทะเบียนสวยด้วย6ตอง3นะครับ เลขนี้นะครับต้องบอกว่ามีมูลค่าแน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ในภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะครับ และ อีกหนึ่งจุดนะครับของ Kia Grand Carnival นะครับนี่นะครับเบาะด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าพับได้เรียบเนียนมากๆนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ เราก็สามารถพับนะครับนี่เก็บซ่อนนะครับ แบบนี้ได้เลย และออปชันด้านในนะครับ ต้องบอกว่าหรูหราน่าใช้มากๆนะครับออปชันจัดเต็มเลยนะครับ ภายในต่างๆนะครับ สวยนะครับ ดูแลอย่างดีมากๆเลย ยังได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าอีกด้วยนะครับ และในส่วนหน้าจอนะครับ คันนี้ติดตั้งหน้าจอเป็นหน้าจอ Pioneer และยังติดตั้งนะครับทีวีดิจิตอลมาแล้วด้วยนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้สบายเลย เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ เป็นรุ่น push start แล้วนั่นเองนะครับ และในส่วนของเลขไมล์ คันนี้นะครับไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ คู่มือ book service กุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้ด้วย เดี๋ยวเราให้ดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าคันนี้นะครับจะใสสะอาดแค่ไหน นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับ เบ้าโช้คสองฝั่งซ้ายขวาน็อตฝากระโปรง เดิมๆไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ และร้านเรารับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีเลขไมล์ให้แท้ๆ 100%เลยนะครับ และเครื่องยนต์นะครับมีประวัตินะครับ ดูแลนะครับ เช็คระยะเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับใสสะอาดมากๆนะครับ และเวลาปิดนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียม 11 ที่นั่งนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับที่ออปชั่นจัดเต็มนะครับ สมรรถนะช่วงล่างดีเยี่ยมเลย และราคานะครับประหยัดไปเป็นล้านเลยนะครับ วันนี้เหลือเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้สามารถได้ซื้อได้ทั้งสดและจากไฟแนนซ์เลยนะครับสำหรับลูกค้าซื้อสดร้านเราไม่บวก VAT ฟรี VAT 7% ฟรีค่าโอนให้ด้วย และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับคันนี้ก็ดาวน์น้อยด้วยนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทต่อเดือนนะครับ สูงสุดไปเลย 7 ปีหรือ 84 งวด ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆเลยนะครับ ของแถมก็จัดเต็มมากๆนะครับ และเรายังมีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ และใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจัดเต็มต้องที่นี่เท่านั้น